ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช๊อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของภูตผีจากทางฝั่งญี่ปุ่นหรือโยวไคนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวของโยวไคที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้ก็คือคาเกะวานิฉลามกลืนเงานะครับซึ่งเรื่องราวของคาเกะวานินั้นจะเป็นอย่างไรเราลองไปดูกันเลยครับคาเกะวานิหรือเงาฉลามคาเกะวานิเป็นปลานักล่าขนาดมหึมาอาศัยอยู่ในทะเลประเทศญี่ปุ่นบริเวณนอกชายฝั่งของจังหวัดชิมาเนะซึ่งอาหารของมันไม่ใช่เนื้อหรืออะไรแต่เป็นเงาคาเกะวานิอาศัยอยู่ในเขตน้ำตื้นบริเวณแนวหินใกล้ชายฝั่งทะเลของญี่ปุ่นพวกมันจะแฝงตัวอยู่ใต้ผิวน้ำเพื่อให้พ้นจากสายตาของสิ่งที่จะกลายเป็นเหยื่อซึ่งเมื่อเงาของคนตกลงกระทบสู่ผิวน้ำไม่ว่าจะเป็นเงาของชาวประมงที่ออกทะเลหาปลาหรือเงาของคนที่ยืนอยู่บนหน้าผาและมองไปยังท้องทะเลคาเกะวานินั้นเมื่อสัมผัสถึงเงาจะพุ่งเข้าไปฉกฉวยเงาของคนผู้นั้นด้วยการกลืนเพียงครั้งเดียวและเมื่อคาเกะวานิกินเงาของคนคนนั้นเข้าไปแล้วเจ้าของเงาจะหายตัวไปไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลยหรือไม่ก็จะประสบกับเหตุบางอย่างจนตายในที่สุดโดยตามตำนานเล่าว่าเมื่อนานมาแล้วใกล้กับเมืองโอดะที่จังหวัดชิมาเนะชาวประมงสองคนได้ออกเรือสู่ท้องทะเลเพื่อหาปลาวันนั้นเป็นวันที่อากาศสงบพวกเขาสองคนพิงอยู่กับขอบของเรือและมองดูผิวน้ำเบื้องล่างแต่จู่ๆชาวประมงคนหนึ่งก็ได้หายวับไปอย่างไร้ร่องรอยชาวประมงอีกคนก็มองดูไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่วี่แววของชาวประมงอีกคนเลยเขารีบหันหัวเรือกลับสู่ชายฝั่งและจัดทีมชาวบ้านในหมู่บ้านเพื่อออกค้นหาชาวประมงที่หายไปแต่ก็ไม่พบเห็นร่องรอยของชาวประมงที่หายไปเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้หมู่บ้านรู้ว่าคาเกะวานิได้ออกมาอาละวาดอยู่แถวชายฝั่งแล้วนั่นเอง อีกเรื่องเล่าหนึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านยูโนสึที่จังหวัดชิมาเนะชาวประมงได้พบเจอกับคาเกะวานิในระหว่างที่ออกทะเล สัตว์ประหลาดตัวนี้ได้เข้าโจมตีชาวประมงและเข้ากลืนกินเงาของเขาได้สำเร็จแต่ชาวประมงก็อาศัยความว่องไวและยิงปืนเข้าใส่คาเกะวานิเขาคิดว่าการที่เขายิงคาเกะวานิสำเร็จจะส่งผลให้เขารอดจากความตายแล้วเขาจึงตกปลาต่อไปและเมื่อเขาตกปลาเสร็จเขาก็แล่นเรือกลับบ้านหากแต่ว่าเมื่อเขากระโดดออกจากเรือและกำลังจะสัมผัสกับพื้นทรายเบื้องล่างบางสิ่งที่มีความแหลมคมได้แทงเข้าที่เท้าของชาวประมงเขาได้เหยียบลงไปบนสิ่งที่น่าจะเป็นกระดูกของคาเกะวานิและเขาก็ได้ตายลงอย่างกระทันหันในเวลาหลังจากนั้นไม่นานทุกวันนี้คำว่าวานินั้นหมายถึงจระเข้อย่างไรก็ตามแต่เดิมคำนี้จะอ้างถึงสัตว์ประหลาดชนิดใดๆที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลโดยในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นฉลามปลาขนาดใหญ่หรือแม้แต่มังกรก็ล้วนแล้วแต่ถูกเรียกว่าวานิดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะรู้ถึงสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นฉบับของคาเกะวานิหรือเจ้าคาเกะวานินั้นเป็นตัวอะไรกันแน่แต่จากที่ตั้งของจังหวัดชิมาเนะฉลามคือสิ่งมีชีวิตที่มีแนวโน้มมากที่สุดว่ามันคือคาเกะวานิ เอาละครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคาเกะวานิฉลามหรือปลาบางอย่างที่กินเงาและทำให้คนคนนั้นหายไปหรือประสบกับความตายอย่างกระทันหันนะครับโดยถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดไปทางเราต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าหากชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ